ธรรมปริทัศน์2อธิบายธรรมวิภาคปริเฉทที่2โดยพระธรรมเมธาภรณ์ พระแบบฐิตญาโณ ณวกะหมวด9เรื่อง วิปัสสนาญาณ9ได้แก่ 1. อุทยัพพยานุปัสสนาญาณ หมายถึง ปรีชาคำนึงเห็นถึงความเกิดทั้งความดับ 2. ภังคานุปัสสนาญาณ หมายถึงปรีชาคำนึงเห็นความดับ 3. ภยตูปัฏฐานญาณหมายถึงปรีชาคำนึงเห็นสังขารปรากฏเป็นของน่ากลัว 4. อาทีนวนุปัสสนาญาณ ปรีชาคำนึงเห็นโทษ 5. นิพพิทานุปัสสนาญาณ ปรีชาคำนึงถึงความเบื่อหน่าย 6. มุญจิตุกามยตาญาณ ปรีชาคำนึงด้วยใคร่จะพ้นไปเสีย 7. ปฏิสังขานุปัสสนาญาณ ปรีชาคำนึงด้วยพิจารณาหาทาง 8. สังขารุเปกขาญาณ ปรีชาคำนึงด้วยความวางเฉยเสีย 9. สัจจานุโลมิกญาณ ปรีชาเป็นไปโดยสมควรแก่การกำหนดรู้อริยสัจ วิปัสสนาญาณได้แก่ ญาณะที่นับเนื่องในวิปัสสนาหรือที่จัดเป็นวิปัสสนาญาณ คือความรู้อันเกิดจากความเห็นอย่างแจ่มแจ้งตามความเป็นจริงของนามรูป ในที่นี้ท่านแสดงไว้9ข้อซึ่งเมื่อกล่าวตามหลักของญาณ16ที่กล่าวมาแล้วจะเป็นข้อที่4ถึง12คือเป็นญาณะที่สืบต่อจากสัมมสนญาณ ที่กล่าวแล้วในวิสุทธิ7และสมาธิ3สำหรับวิปัสสนาญาณ9นั้นคือ 1. อุทยัพพยานุปัสสนาญาณ ญาณอันเกิด ญาณอันตามเห็นความเกิดและความดับของนามรูป คือท่านผู้ปฏิบัติเมื่อเจริญวิสุทธิ7มาถึงข้อที่5คือ มัคคามัคคญาณทัศนวิสุทธิ ความบริสุทธิ์ด้วยความรู้ความเห็นว่าเป็นทางปฏิบัติที่ถูกหรือเป็นทางปฏิบัติที่ผิดแล้ว ท่านจะกำหนดดูนามรูปในสามขณะคือ อุปาทะเกิดขึ้น ทิฏฐิตั้งอยู่ ภังคะดับไป ต่อแต่นั้นท่านจะกำหนดดูเฉพาะเกิดเกิดดับดับแห่งนามรูปไปเรื่อยๆ จนเกิดญาณะคือความรู้ความเห็นว่าสรรพสิ่งมีการเกิดขึ้นกับดับไปเหมือนกันหมด ญาณข้อนี้หากยังอ่อนอยู่คือเห็นเกิดดับไม่ถี่นัก ยังประสบเวทนาอยู่ แต่จะตั้งอยู่ไม่นานแล้วจะดับไป ผู้ปฏิบัตินั่งกำหนดดูอาการเกิดดับของนามรูป จนเห็นการเกิดดับถี่ยิบ จนจิตของท่านสงบ จนเกิดวิปัสสนูปกิเลส10 ประการขึ้นดังกล่าวแล้วในวิสุทธิ7อุทยัพพยานุปัสสนาญาณอย่างแก่จะเกิดในลำดับแห่งวิสุทธิข้อที่6คือ ปฏิปทาญาณทัศนวิสุทธิ ความบริสุทธิ์ของความรู้ความเห็นแห่งการปฏิบัติถูก จะเกิดขึ้นเมื่อได้ขจัดวิปัสสนูกิเลส10 ข้อออกไปแล้ว ท่านเรียกชื่อใหม่เสียว่า พละวะอุทยัพพยานุปัสสนาญาณ เป็นญาณที่ตามรู้ตามเห็นความเกิดดับของนามอันมีกำลัง เพราะเป็นญาณที่ปราศจากอุปกิเลสบดบัง ปฏิบัติไปถูกทางทำให้สามารถ กำหนดรู้เห็น ความเกิดความดับของนามรูปได้อย่างชัดเจนแม้จะเกิดดับถี่ยิบก็ตาม 2. ภังคานุปัสสนาญาณ คือญาณกำหนดรู้ความดับของนามรูป เป็นญาณที่บังเกิดแก่ผู้ปฏิบัติในลำดับต่อมา คือเมื่อพิจารณาใคร่ครวญนามรูปว่าเป็นของไม่เที่ยงเป็นทุกข์เป็นอนัตตา ทบทวนไปมาอยู่ พลวะอุทยัพพยานุปัสสนาญาณดำเนินไปอย่างกล้าแข็ง รูปนามที่กำหนดพิจารณาอยู่ปรากฏรวดเร็วคล่องตัว โยคีผู้ปฏิบัติกำหนดดูความเกิดดับแห่งนามรูปไม่ทัน จึงไม่สนใจความเกิดความตั้งอยู่ เพ่งพิจารณาเฉพาะความดับแห่งนามรูปอย่างเดียว เมื่อผู้ปฏิบัติเห็นอยู่ว่านามรูปเกิดขึ้นอย่างนี้แล้วดับไปอย่างนี้ วิปัสสนาญาณที่ได้ชื่อว่าภังคานุปัสสนาญาณจะเกิดขึ้นตรงนี้ 3. พยตูปัฏฐานญาณ ญาณะอันมองเห็นสังขารปรากฏเป็นของน่ากลัว คือเมื่อปฏิบัติทบทวนทำให้เกิดทำให้มากซึ่งภังคานุปัฏฐนาญาณอันมีความสิ้นไปเสื่อมไป แตกสลายไปของนามรูปอยู่ท่านจะมองเห็นสังขารทั้งหลายที่เกิดขึ้นดำรงอยู่ในภพทั้งปวงปรากฏเป็นของน่ากลัวสำหรับท่าน เหมือนการเข้าไปอยู่ใกล้สัตว์ร้าย เมื่อท่านกำหนดเห็นอยู่ว่าสังขารทั้งหลายในอดีตได้ดับไปแล้วที่เป็นปัจจุบันกำลังดับอยู่ ถึงแม้สังขารทั้งหลายที่จะเกิดขึ้นในอนาคตก็จักดับไปอย่างนี้เหมือนกัน พยตูปัฏฐานญาณะจะเกิดขึ้นแก่ท่านตรงนี้ 4. อาทีนวานุปัฏฐนาญาณ ญาณะอันคำนึงเห็นโทษแห่งสังขารทั้งหลาย คือเมื่อผู้ปฏิบัติกำหนดพิจารณาทบทวนในพยตูปัฏฐานญาณนั้นให้มากๆขึ้น พยตูปัฏฐานญาณจะปรากฏแก่ท่านว่าในภพ3กำเนิด4คติ5สัตตาวาส9วิญญาณทิฏฐิ7ทั้งหมดเหล่านี้ไม่มีที่ต้านทาน คุ้มครองหลบลี้พึ่งอาศัยเลยท่านจะมองเห็นสัตว์สังขารทั้งหลายปรากฏเป็นของน่ากลัวเหมือนตนกำลังจับอสรพิษอยู่เป็นต้น ท่านย่อมคำนึงเห็นสังขารทั้งหลายว่าน่ากลัวเป็นโทษ เหมือนตนหลงจับอสรพิษในที่มืด แต่เมื่อออกมาในที่สว่างพบว่าเป็นอสรพิษ ความคิดของท่านจึงมีเพียงว่า อสรพิษที่อยู่ในมือตนเป็นสิ่งที่น่ากลัวมากด้วยอันตรายเป็นต้น อาทีนวานุปัฏฐนาญาณ จะเกิดแก่ท่านตรงนี้ 5. นิพพิทานุปัสสนาญาณ ญาณอันคำนึงเห็นสังขารด้วยความเบื่อหน่าย คือเมื่อพิจารณาเห็นสังขารทั้งหลายทั้งปวงโดยความเป็นโทษภัยน่ากลัวอย่างนี้แล้วก็จะเกิดเบื่อหน่ายละอาไม่ชื่นชมยินดีในสังขารทั้งปวงเหมือนคนที่ตกแต่งร่างกายเรียบร้อยแล้ว ละอาที่จะจับโคลนตมฉะนั้น อันหนึ่งท่านกล่าวไว้ในปฏิสัมภิทามรรคว่า ธรรมเหล่านี้คือ ปัญญาในพยตูปัฏฐานญาณหนึ่ง อาทีนวญาณหนึ่งนิพพิทาหนึ่งมีความหมายอย่างเดียวกันแต่ต่างกันที่พยัญชนะเท่านั้น ท่านวิปัสสนาจารย์อธิบายว่าญาณทั้งสามนี้ความจริงเป็นญาณเดียวกัน แต่เป็นญาณอย่างอ่อนอย่างกลางอย่างแก่ตามลำดับเท่านั้น 6. มุญจิตากามยตาญาณ ญาณกำหนดรู้ด้วยความปรารถนาจะพ้นไปจากนามรูป คือเมื่อจิตท่านมีความเบื่อหน่ายในนามรูปดังกล่าวแล้ว จิตของท่านจะไม่ข้องแวะเกี่ยวเกาะผูกพันในสังขารทั้งหลาย ต้องการแต่จะพ้นไปจากนามรูปเหล่านี้ เหมือนนกติดตาข่าย ต้องการจะหลุดพ้นจากตาข่าย ฉะนั้น จิตใจของผู้ปฏิบัติมาถึงระดับนี้ ย่อมมีความต้องการที่จะพ้นไปจากนามรูป ขณะนั้นมุญจิตุกัมมยตาญาณจะบังเกิดขึ้นแก่ผู้ปฏิบัติ ผู้ปราศจากความอาลัยในสังขารทั้งหลาย และ ปรารถนาจะพ้นไปจากสังขารทั้งปวงเหล่านั้น 7. ปฏิสังขานุปัฏฐนาญาณ ญาณกำหนดรู้ด้วยการพิจารณาหาทางทบทวน คือผู้ปฏิบัติเมื่อมีความปรารถนาที่จะพ้นไปจากสังขารทั้งหลายที่มีการแตกสลาย ต้องการที่จะพ้นไปจากสังขารเหล่านั้น จึงยกเอาสังขารทั้งหลายขึ้นสู่พระไตรลักษณ์อีกครั้งหนึ่ง เพื่อมองหาอุบายวิธีที่จะเปลื้องตนออกไป เหมือนคนที่จับงูใต้น้ำด้วยความเข้าใจว่าเป็นปลา โดยตนเองไม่ต้องเป็นอันตราย ปฏิสังขานุปัฏฐนาญาณมีลักษณะอย่างนี้ 8. สังขารุเปกขาญาณ ญาณกำหนดรู้ด้วยการวางเฉยในสังขาร คือเมื่อพิจารณาเห็นสังขารเป็นภัย มีโทษเลวร้าย น่าเบื่อหน่าย จนใคร่จะหนีให้พ้นไปตามลำดับ จึงเกิดความวางเฉยในสังขารทั้งหลาย จิตไม่ยินดียินร้ายในสังขารทั้งหลาย จากนั้นจะมองเห็นนิพพานเป็นสันติบทญาณ จึงแล่นมุ่งไปยังนิพพาน เลิกละความเกี่ยวเกาะกับสังขารทั้งหลายเสียได้ หากว่ายังไม่แก่กล้าพอ ก็จะไม่เป็นดังกล่าวแล้ว แต่สังขารุเปกขาญาณนั้น จะมีสังขารเป็นอารมณ์แต่อย่างเดียว วกวนกลับไปกลับมาแล้วแล้วเล่าเล่า เหมือนนกหาฝั่งที่ ถูกปล่อยจากเรือในมหาสมุทร จะบินวนไปเรื่อยๆจนกว่าจะเห็นฝั่ง เมื่อเห็นฝั่งจึงมุ่งเข้าหาฝั่ง ท่านที่เข้าถึงสังขารุเปกขาญาณก็มีลักษณะอย่างนี้ 9. สัจจานุโลมิกญาณ ญาณอันเป็นไปด้วยการอนุโลมแก่การหยั่งรู้อริยสัจ คือเมื่อผู้ปฏิบัติกำหนดเนืองๆทำให้เกิดขึ้น ทำให้มากขึ้น ซึ่งสังขารุเปกขาญาณ จนวางใจเป็นกลางต่อสังขารทั้งหลายไม่พะวง และญาณะแล่นมุ่งตรงไปสู่นิพพานแล้ว ญาณอันเป็นปัจจัยแห่งการเห็นอริยสัจย่อมเกิดขึ้นในลำดับถัดไปในขั้นสุดท้ายของวิปัสสนาญาณ ต่อจากนั้นก็จะเกิดโคตรภูญาณมาขั้นกลางแล้วจึงเกิดมรรคญาณให้สำเร็จความเป็นพระอริยบุคคลต่อไป จากวิปัสสนาญาณนี้เป็นการบ่งชี้ให้เห็นว่า พระอริยบุคคลทุกระดับย่อมรู้อริยสัจสี่ทั้งนั้น แต่ความสว่างแห่งญาณนะไม่เท่ากัน การกำจัดสังโยชน์ได้ไม่เหมือนกัน พระอริยบุคคลจึงมีสี่ชั้นดังกล่าวแล้วจะพบว่าวิปัสสนาญาณเหล่านี้คือปัญญาที่เกิดเพิ่มขึ้นโดยลำดับ ในขณะเดียวกันก็ขจัดกิเลสให้ค่อยๆจางไปหมดไปดับไปโดยลำดับ เมื่อปัญญาหรือญาณะสมบูรณ์เต็มที่กิเลสก็หมดไปอย่างสิ้นเชิงใจของท่านจึงเต็มไปด้วยปัญญาความบริสุทธิ์และความกรุณาอย่างแท้จริง ไม่เปลี่ยนแปลงกลับกลาย จบวิปัสสนาญาณ 9ได้แก่ 1. อุทยัพพยานุปัสสนาญาณ คำนึงถึงความเกิดทั้งความดับ 2. ภังคานุปัสสนาญาณคำนึงเห็นความดับ 3. ภยตูปัฏฐานญาณคำนึงเห็นสังขารปรากฏเป็นของน่ากลัว 4. อาทีนวนุปัสสนาญาณ ปีชาคำนึงเห็นโทษ 5. นิพพิทานุปัสสนาญาณ ปีคำนึงถึงความเบื่อหน่าย 6. มุญจิตุกามยตาญาณคำนึงด้วยใคร่จะพ้นไปเสีย 7. ปฏิสังขานุปัสสนาญาณ คำนึงด้วยพิจารณาหาทาง 8. สังขารุเปกขาญาณคำนึงด้วยความวางเฉยเสีย 9. สัจจานุโลมิกญาณเป็นไปโดยสมควรแก่การกำหนดรู้อริยสัจ วันอาทิตย์ที่ 21 เมษายน 2567